มาครับ เนี่ยครับหลังหนึ่ง ยกขึ้น มาดู อู้ อู้สาม สี่อู้ตัวนี้หมานครับนี่
งาม
หมานครับหมานตัวนี้บ่หมานหมานหมาน สามสี่อู้หลายตัวพี่ตัวนี้ตลอด ไม่น้อยๆตัวตัว อ่าครับ โอ้ปลานิลตัวนี้ โอ้ปลาอีหยังวะนี่พ่อใหญ่หลอด บ่ปลาปลาขาวอีหยังคือเป็นจังซี่
ปลาขาวไอ้
ฮะ
ไก่ตันปลาขาวไอ้
โอ้เป็นแต่ปิ้งแซ่บแท้
เรียก
โอ้แต่ปลาดุกตุยแล้วครับ มา โอ้ครับบาท
ปลาขาวสอย
โอ้นี่ครับปลานี่ครับนี่นี่ เนี่ย เนี่ย เป็นแต่ปิ้งแซ่บครับนี่ โอ้ ปลาดุกตัวนี้ตุยเลยครับนี่พี่น้อง เดี๋ยว โอ้บ่ทันเน่าปานใดครับ บ่ทันมีกินครับ กินได้อยู่ ตากแดด โอ้นี่มักแต่ปลาขาวนี่ครับนี่ปลาขาวสามแม่นี่ เนี่ย ปิ้งกับตำบักทั่วนี่เบิดเท่านั้นนะพี่น้องเลย โอ้ เนี่ยครับ รอบเดียว หลังเดียวสี่ตัว ปลานิ่นใส่ทอดตัวหนึ่งครับผมนี่ นิ่นงามๆเลยครับเนี่ย โอเคครับต่อกัน เอาย่างอยู่ตลอด หรือมีอันเดียว ฮะ อืมหลังเดียว รอบแบบนี้มันอยู่ไสนี่ เพราะว่าพ่อเอามาใส่ดอกไอ้รอบต่างๆนะ บ่ค่อยถือคือตัวนี้ รอบตัวนี้มันยังถือดีเว้ย ไปผ่านเป็นใส่ดีๆก่อนครับ อุ้ย เนี่ยครับ ผลงาน ผลงานมื้อนี้ครับ